สวัสดี วันนี้มาพบกับ tete x fin fa กันนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิต
สวัสดีค่ะ มาพบกับเจเจสตาร์เทอร์นะคะ
เล่นสองคน มาเล่นสองคนนะครับ เราจะมาเล่นกับ s s Starter Gamer กันนะครับ
ต่อจาก part ที่แล้ว เกมเมอร์ เกมเมอร์อะไรของแก
เกมเมอร์กันนั่นเองนะครับเนี่ย
ไหนที่
เขาไม่เขาเถียงครับ ไม่ใช่หรอกครับ นี่คือวิธีแก้เพื่อแบบใหม่ครับ
เออ
จิ้มตัวพิฆาตโลกจิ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 ดูดูดูอุ้ยตก
ไม่ได้
นี่แน่
ได้
ปลิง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 เรียบร้อย
ไม่ได้ ปืน ก็เราไม่ได้เล่นต่อจาก part หนึ่งเลยหรือก็ลงคลิปรัวๆ
เราก็
หลังจากลงคลิปแรกเสร็จเรียบร้อยนะ
เฮ้ยอย่าแฟนดิ
อะไร
เราจะมาต่อจาก part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เอาชีวิตรอดบนเกาะ
ดีดีค่ะ
ธรรมดาครับ บน เกาะร้างครับ
มันล้างตรงไหน
เอาชีวิตบนถ้ำแถม ถ้ำในเกาะร้างครับ มีไก่มีวัวเท่านั้นไม่มีแกะ
มีมีมันฆ่าไปแล้ว
ไอไก่บ้าจงค่ะนี่ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นอยู่ในโหมด hardcore ครับ มีซอมบี้มาด้วยครับ
ฮะ hardcore จริงดิ
จริงครับ
วายสวย เตเต
ไอ้นี่นี่มันก็ฆ่าวัวอยู่นั่นนะไอ้บ้า
อะไรอะไรทำไมจะฆ่า
อืม
จริงด้วย
อ่ะวัวหาย
จริง จริงแป๊บ
พี่แป๊บนึงก็หมายความว่าที่บ้านเราก็จะ
ต้องมีประตูก่อนเถอะ ยังไม่มีประตูเลย
เนี่ยมีเสียงมีมีเสียงด้วยครับ ต้องมีประตูก่อนด้วยอู้วู้วู้ เสียงประกอบโคตรอลังการเลยครับ
ใช่ เป็นของ เออไม่ใช่แพท โน้ตใช่ปะโน้ตอะ
มั่ว
โน้ตสอง
มาต่อกันเลยนะครับโน้ตทรงโน้ตสองอะไรไอ้นี่มันมั่วครับ
ทำรูโน้ตสอง อะไรอะไม่รู้
ต่อกันเลยดีกว่ามา อุ้ยตรงนี้ต้องมีซอมบี้สิ อ่ะซอมบี้มาแน่นอน นี่แน่ปิดทอดไว้ ที่ขุดที่ขุดดินก็จะขอมีแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะ ชึบชึบชึบ
เดี๋ยวจะตี
อ้าว ซอบอ ไว้แล้ว กินก่อนเลย กินเนื้อแกะนี่แหละ
เอาบอลอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาบอลอะไร
กว่าเลือดอาหารจะเต็ม
คาบดาบก่อนเลย
ไอ้นี่ดาบหินยังไม่มีอีกเหรอวะ
ไม่ใช่
จะมาแย่งด้วยเขาจ้ะ
เออแต่ถ้ามีชุดหินนะ
ไอ้นี่มันติงตองไปใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เราต้องรีบฆ่าสัตว์มาเลยอ้าว
ใกล้จะมืดแล้วเด้อ
ไม่ต้องใกล้อ่ะ ตอนนี้มันมืดแล้วทุกคน หลบเข้าไปที่บ้านเร็ว ไม่ต้องดูคนสิ
มีแค่สองคน ไปแย่งซื้อคนได้ไหม
อุ้ยลืมสร้างประตูทางเข้าถ้ำ
ไม่เอา เราก็ไม่ได้เก่ง เราเราไม่ได้เก่งขนาดขนาดแบบ ทำซอมบี้ให้ตายได้อะก็ ไม่เก่งเลย เรื่องการฆ่าซอมเนี่ย พีบีพี่สเกลอะไรเงี้ยพี่ เอ่อ creeper
ไอ้นี่มันฆ่าคนมาแล้วครับมันจะฆ่าพี่บีด้วยครับบีเด็กกานั่นเอง
ไม่ใช่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อ๋อครับว่าบีเดสกาครับ
ซอมบี้ไม่ใช่บีเจสกา
ต่อเลยนะครับมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะสร้างหลังคาแล้วไอ้
อุ้ยโทษ
ไอ้นี่มันแปลกหรือไงเนี่ย
โทษไม่ได้ตั้งใจ
สงสัยจะฆ่าบีเดสกาเยอะจัด อืมตอบเลยครับมา
แล้วเราฆ่าบีเดอร์สกาแล้วเราก็ตามเขายังไงทำไมเออ
มาต่อกันเลยครับมา
คิดเนาะคิดเนาะคิดคิดคิด
ต่อกันเลยนะครับมาไปต่อกันเลย
จะสร้างของก่อน
ได้เดี๋ยวใช้ให้
โอ้ไม่เอา อย่าฆ่าเรา
ไอ้นี่มันกากมันไม่กล้าบูครับ
รู้
พี่แป๊บนึงเก็บเนื้อไก่ก่อน ที่ย่างไว้ นี่ไง
เราไม่กล้าบูจริงๆอ่ะ กลัว กลัวซอม
เย้ นี่เผาเนื้อต่อ
แต่เพื่อท่านผู้ชมก็บู้ได้เลยอุ้ย
บูบ้าอะไรเขาไม่ได้เรียกว่าบูเขาเรียกว่าตีเพื่อนไอ้บ้า
เป็นเพื่อนพี่ อุ้ยโทษจะอุ้ยเราจะกดอุ้ยเฮ้ยโทษพี่เต้ เราจะกดอันเนี้ย
แล้วมันไปแล้วพี่ไปอยู่แดนไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้ เราจะกด เราจะกดก็เอาของ กดเตาอะเอาไม้พี่เต้ไป
เดี๋ยวกลับไปแป๊บนึงครับ
พี่เต้อยู่ไหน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 ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวกลับไปจะฆ่าให้ตายเลยคอยดู
โอเคได้สเต็กแล้วเย่
ไอ้นี่อย่าขโมยดิ
อะไรสเต็กเรา
นี่สเต็กพี่
หรือ
พี่วางไปเมื่อกี้นี่เอง
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
เออ
เหมือนกันเนาะ
อ้าวเกาะหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอาพี่จะไปเกินไหนน่ะ
ก็เกิดที่เดิมไม่ถามได้ไอ้นี่มันเพี้ยนเว้ย
มาเก็บของเร็วเร็ว
เอาต่อเลยครับ
พี่ได้มีมาเก็บเอาปะ
ถ้าอยู่ เอ็ม จี พี อี Master มันก็ดีอยู่หรอกมันจะได้วางมาเลยอะ
ก็ดี <laughs> พี่เต้หาย
เราเจอแล้ว
เร็ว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 หนูรอตัวอยู่ อุ้ย
กลับบ้านไปเมื่อไหร่รับของนะจะจะเปิดให้บูได้สุดขีดเลยคอยดูเถอะ
ไม่ เราเห็นชื่อพี่เต้เรียบร้อย มาเร็วๆดิ เนี่ยของอยู่เนี่ย เราไม่เดินไปไหนแล้ว ตอนนี้กี่นาทีแล้วของพี่เต้อะ
หกนาที
หกเหมือนกัน
มาต่อกันเลยครับแล้วจะทะลุให้มันตกใจครับสามสองหนึ่งเริ่ม มันอยู่ใต้ดินนี่ว่า ไม่น่าเชื่อบ้านเราอยู่ใต้ดินด้วย Let's go บุก
ตกใจมากพี่เดฟ ตกใจขนาด
ซูเปอร์แมนมาแล้ว
ซุปเปอร์แมนไม่เหมือนจริง
โอ้ยกว่าจะมาได้โคตรยากเลยครับ
ของอยู่เนี่ยรอบตัวเราเนี่ย เราไม่ได้เดินไปไหนเลย
ลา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 
นี่ดีกว่าทางนี้
ไอเลว
โอ้ย
เลือดลดเท่าไหร่เนี่ยเต็มอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปเลือดมันจะไม่เต็ม นี่อยู่ใน easy อยู่นะ ถ้าตายอีกเมื่อไหร่จะเอา hardcore ให้ดูไอ้หมาหัวเน่า
ไม่ตาย เฮ้ยเราไม่ได้เป็นหมาเสียใจด้วย
เตรียมตัวได้เลยเจ้าจะตายโดยชะตากรรมของตัวเอง เตรียมขุดทรายที่อยู่ข้างบนหัวระบัดหนาว เนี่ย เจ้าเจ้าจ้ะ นี่ไงเดี๋ยวมายุ่งมาบู๊กันเปล่า
ไม่รู้
ใครตายให้มันรู้ก็ไปเลยไอ้กากอ่าต่อไปกันเลยนะครับมา
ตุ๊ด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 
นี่ทานเอาทานมา
อย่าลง เจ็ดนาที อุ้ย
ต่อเลย เราจะมาเผาทราย
สร้างจบ
เป็นความคิดที่ดีนะคะมาต่อไป เออว่าแต่ทอสอยู่ไหนไอ้หนู
ทอสไม่มี
เฮ้ยไม่มีอะไรดีเลย
มี
มีสติเกินดีหน่อย โอเค
เอาทอสไป
นี่แน่ เอามามาส่งมาส่งมา
เอาไป
โอเคโปเช
โอเคโอเค
ทำไมซอมบี้ไม่มาสักทีเอายากสุดๆเลยดีกว่ามันจะได้มาเร็วๆ
โอ้ย
ไปเปิดดูสิ
อุ้ยได้ยินเสียงซอมบี้เลย
ไหนดูครับไหนดูหน่อยสิ
เสียงนี่ ทำไมเสียงดังจัง
มาต่อกันนะครับมา
ขอโทษค่ะเสียงแหบ โอ้
ไปหลบอยู่ตรงที่ปลอดภัยที่สุดเลยดีกว่า
เสียงด้วย
นี่แน่
อุ้ยเราขึ้นทางบนนี้ข้างล่าง ชุบชุบ ทำสองปาก เปลี่ยนป้ายยัง ทำไร พี่เต้ไม่เปลี่ยนป้ายอีกเหรอ
ยังสิ นี่รู้ปะเนี่ยว่าพี่อยู่ตรงไหน
อยู่นี่
ห้อง เฮ้ยพี่พี่พี่
พี่อะไร
อ่ะไอ้นี่มาตีอีกไอ้บ้า
ตักของมา ชอบจับ
เอ้ยออกไป
เลย เลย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  มีแป๊บ ชุบ
กินกินกิน
ทุบทุบหิน เก็บ
ไอ้นี่นี่ แล้วดูการกระทำชั่วๆของเจ้าซะ
เล็บเจ้าล่ะ
โชคดีนะ โชคดีมีไม้ให้ตัดอยู่จะได้ทำเป็นตัวคราฟในนี้ได้หน่อย
หืมเอาไปทำทำไมอ่ะ
เจ้านี่นี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
ตั้งจุย
นี่ตัวครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ชีวิตเพื่ออะไร ใช้ชีวิตใน
อืม
Minecraft โหมดเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
รู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไปนั่นไงอ๋อต้องใช้สติ๊กนี่เอง
อะไรอะไรอะไร ที่เกิด
สเต็กของ
อะไร
ข้าอยู่ ในเอ่ย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอน
ที่ได้ปรับโหมดอะไรอยู่
เธออย่าไปหมด ซอมบี้ธรรมดา
ง่ายอ่ะ
easy ซอมบี้แบบ easy easy อ่ะ
เรากลัว creeper นั่นแหละ เดี๋ยวระเบิดบ้านพังตุ้ม
ใช่ไม่เป็นไรหรอกระเบิดก็ระเบิดไปสิ
เรากลัวพี่ creeper
กลัวอะไร creeper กลัว Enderman มากกว่า Enderman
Enderman ก็ก็ก็เถอะ Enderman กับพี่ creeper เนี่ยแหละ creeper รั้วบ้านพังแต่พี่ Enderman โหดเกินโหดเกิน ยังไงก็สู้ไม่ถอย แต่ก็กลัวอยู่ดี
โอ้กลัว Enderman อะอยากถอยจังเลย
เราไม่ยังไม่ทำทางลงเลย
อยากถอยอะ ถอยไปตั้งหลัก
เอาเก่งไหม
ไอ้นี่นี่ ทำเป็นปลาตัวแรกซะเลย ลงเอาว่าเดี๋ยวทำเป็นปลาตัวแรกเลย
ย่อย ช่าง มัน
จะเป็นปลาตัวแรกให้ดูอ้อยตก
นี่ไงปลา
ปลาที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลก
ฮะ
อ้าใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยตก
มาขุดดิเฮ้ย
ดูใกล้หมดแล้วเอ้ยที่ขุดเจอแล้วชุบ ไอสติเสื่อม
ฉันไม่ได้ปลูกมาทดแทนเลย
อืมอืม
ไม่ตกปลาอะไร
ก็ยังไม่มีถังน้ำก็ต้องไปหาถังน้ำก็สินี่มันโง่หรือฉลาดวะ
ไม่ใช่คือถ้าทำเบ็ดตกปลาแล้วเบ็ดตกปลา อย่าชนค่ะ
ต้องทนอยู่แล้วแหละ ถึงจะไม่ทนไงเราก็ต้องสร้างใหม่ได้อยู่ดี ลืมไปแล้วเหรอ
ชนตรงเนี้ยชนข้างบนเนี่ย
อืม ไม่ชนหรอก
โอ้ เฮ้ยโทษ
อีนี่นี่
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเลย
นี่ดีกว่าอ่ะอีนี่มันตามมาอีก ทำไมซอมบี้ไม่เห็นมาตรงนี้เลย น่าจะไม่ต้องปัดถอดเนาะ
ไม่ได้กินเนื้อเหรอ
อืม อยากกินเนื้อซอมบี้จังเลย ไม่งั้นลดอาหารลดตายแน่ ต้องกินเนื้อซอมบี้ ต้องไปบูแล้วแหละ ไอ้หนูน้อย เอส เอส starter gamer
เกมเมอร์
เกมเมอร์
อะไร
เราต้องไปบูแล้วแหละ
เนาะ
ไอ้นี่มันยังเลิกตีได้แล้ว
สเกล ไม่ อ่ะลองลงดู สเกลอะ สเกล นี่เห็นไหมลูกดอกอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าเดี๋ยวดูดูดู เนี่ยลูกดอกอยู่เนี่ยคาเลยเนี่ย คาที่เลย
เฮ้ยแต่ทำไมพี่ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นมีลูกดอกปากที่ตัวเลย
หรอ
สงสัยเท่เกิน
อันเหรอหรอ เนี่ยเห็นไหมลูกดอกปักอยู่เนี่ยปักอย่างเต็ม
ไม่แน่อาจจะมีคนก็ได้เพราะยังไม่เห็นมีหลักฐานเลยว่ามีสกิล อ๋อ คิดออกแล้วมันอยู่ตรงนี้นี่เองมันจะต้องแอบแฝงตัวแน่ เพราะฉะนั้นพี่มีวิธี เอาแซมาปัก มาต่อ มามามาที่หลบภัยกันเร็ว ผู้สาห์ขุดไว้ที่หลบภัย
นี่คือที่หลบภัย
เออ
ที่หลบภัยใน ก็มืดอยู่นะ
อืม หายมืดยัง โอเค
ตรงนี้ต่างหาก เนี่ย ตู้ปลา
จริงเหรอ อืม โอเค จะไม่มืดแล้วนะ โอเค ยังที่หลบภัย
โอเคเลย พี่เน่ใกล้จบคลิปแล้วนะ สิบสี่แล้วอะ
เออ คืออย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับใครชอบก็
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่า กด
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe
ซับสไครบ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ด้วยนะคะ